ต่อจากคลิปที่แล้วได้พา ชมวัดป่าพุทธนิมิตรหรือบรรยากาศของวัดป่าพุทธนิมิตรใน ด้าน หน้าวัด ซึ่งก็มีความ ร่มรื่น มีคลองส่งน้ำผ่านหน้าวัด ในคลิปนี้ได้พาเข้ามาในวัด ซึ่งมีต้นไม้ เป็นป่าเป็นจำนวนมาก มีป่านานาพันธุ์ดังได้กล่าวแล้ว บรรยากาศข้างในก็ร่มรื่น อันนี้ส่องภาพ ออกไปทางประตูเข้าวัด นี่ก็เป็นศาลาหลังแรก นี่เป็นต้น ส้มโอ ซึ่งขึ้นอยู่ภายในวัด ต้นใหญ่มี ลูกดกทีเดียว นี่เป็นต้นส้มโอซึ่งขึ้นอยู่ในวัด ด้านข้างก็จะเป็นต้นตาลต้นใหญ่ที่ล้มลงเห็นเหลือแต่ตอ อันนี้เป็นลูกส้มโอ ต้นส้มโอ ส้มโอขนาดใหญ่ทีเดียว มีลูกหล่นอยู่ อันนี้ก็เป็น ทางเดิน เข้าไปในวัด ค่อนข้างจะ มีตะไคร่ขึ้น เนื่องจากฝนตกและอากาศชื้น นี่มาให้ดูต้นไม้ ต้นไม้โบราณที่เรียกว่า มะรด มะรดลูกคล้ายๆน้อยหน่า เป็นผลไม้โบราณ ซึ่งแต่ก่อนนี้ จะขึ้นอยู่ตาม ใกล้ๆเรือน ลูก คล้ายๆคล้ายๆผล น้อยหน่า มีกลิ่นหอมทีเดียวถ้าลูกสุก สมัยเป็นเด็กๆก็จะ ได้รับประทานมะรดนี้ เป็นผลไม้ที่เด็กๆชอบทีเดียว เป็นผลไม้ที่มี ลักษณะคล้ายกับลูกน้อยนาแต่ลูกเล็กกว่า นี่จะให้ดูต้น ที่มีผึ้งขึ้น ผึ้งหลวงมักจะมาเกาะอยู่ที่ต้น อันนี้เป็นต้นยางนาที่ปลูกแล้ว ขึ้นมากทีเดียว ด้านในนี้ก็เป็นทางเดินไปที่ ไปที่ด้านหน้าของอุโบสถ นี่ด้านหน้านี่เดินตรงไปที่มองเห็นแสงแดด ก็จะเป็นอุโบสถดิน ตลอดทางเดินก็มีความร่มรื่นนะมีความร่มรื่นมาก ทางเดินก็เป็นทางคอนกรีต แต่ต้องระวัง รื่น มีมีตะไคร่ขึ้น มีตะไคร่ขึ้น ต้องระวังรื่น ต้องเดินระมัดระวัง นี่เป็นบรรยากาศภายในวัด ที่มองเห็นที่เป็นแสงแดดนั้นก็เป็นบริเวณที่ เป็นอุโบสถดิน อุโบสถดินและ พระเจดีย์พอเพียง เราจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็จะ ไปไปทาง ด้านหลัง ด้านหลังถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่พระเจดีย์ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกไปทางศาลาอเนกประสงค์ ตลอดเส้นทางเนี่ย ตลอดถนนเนี่ย ตลอดทางเดินก็จะเป็นตะไคร่น้ำ มีตะไคร่น้ำขึ้นสีเขียวตลอดเลย ด้านซ้ายมือที่เห็นเป็นแสงแดดนั้นเป็นเจดีย์ วันนี้เราก็มาบูรณะ พระเจดีย์พอเพียง เนื่องจากไม่ได้บูรณะมานาน สิบเอ็ด ปีมาแล้วตั้งแต่ก่อสร้าง ก็เป็นโอกาสที่ได้ มาบูรณะให้ดีขึ้น มีสภาพใช้งานได้ มี ความสวยงามยิ่งขึ้น ซึ่งยังจะต้องมีการบูรณะต่อเนื่องไปอีกหลายครั้ง ในคราวหน้าเราก็คงจะได้ มาบูรณะ อุโบสถและพระเจดีย์พอเพียงแห่งนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น หลังการทอดกฐินแล้ว นี่เป็นด้านหน้า ฉายภาพไปด้านหน้าของ หน้าอุโบสถก็จะมองเห็นถนนลาดยาง เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน นี่เป็นอุโบสถ